สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ มิตซูบิชิชลบุรี by เจรัตนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube เจรัตเซลมิตซูด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยรัฐฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับรัฐก่อนนะ ส่วนคลิปนี้เนาะรัฐนำมานะคะวันนี้นะคะที่จัดทำขึ้นจะเป็นตัวนี้ค่ะ คันที่อยู่ด้านหลังรัฐนะคะ ก็คือกระบะไททันแคปเตี้ยนะคะ ตัวท็อปในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ราคา หกแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะคะ ก็คือสีขาวนะคะ ส่วนสีเทาสีดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินจะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้รัฐจะมาดูพามาดูโปรโมชั่นคันนี้นะคะรัฐจัดให้ลูกค้ามีแต่งล้อให้ด้วยนะคะ ใส่ล้อแม็กแต่งซิ่งให้เลยนะคะ พร้อมกับแคมเปญเนาะ ส่วนเรื่องรายละเอียดของแคมเปญคันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่แค่ ออกรถศูนย์บาทเท่านั้นนะคะ สามารถแต่งซิ่งให้แบบนี้ได้เลยนะคะ จัดอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตัวรถ แต่น้องเคสนี้นะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ทำงาน หนึ่ง ปีกว่าๆนะคะ รายได้อยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น นะคะ ตัวนี้น้องขอจัดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถ รัฐให้จ่ายเงินแค่ หมื่นเก้าพัน นะคะ ณ วันรับรถนะคะ ไม่มีจ่ายเพิ่ม พร้อมแต่งซิ่งแบบนี้ใส่ฟิล์มให้แบบนี้กันสาดแบบนี้เลยนะคะ ค่างวดของลูกค้าจะอยู่แค่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย เก้าพัน ต่องวดเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวรัฐพาไปดูว่าคันนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรัฐจะพาดูรถรอบคันนะคะ กระบะไททันแคปเตี้ยแต่งซิ่งตัวนี้หรือกระบะไททันแคปเตี้ยนะคะ ในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ราคา หกแสนสามหมื่นสองพัน บาท สีขาวนะคะ คันที่จอดอยู่นี้นะคะ ไฟหน้านะคะ จะมาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ดวงกลมๆแบบนี้นะ หน้าก็จะมาเป็นหน้าใหม่ Dynamic Shield เครื่องยนต์นะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะ จะมาเป็นเครื่องยนต์ common rail ค่ะส่วนด้านข้างนะคะ ตัวพีคสุดมาดูมาดูนะคะ รัดใส่แม็กให้แบบนี้เลย เป็นแม็กลายเวลนะคะ สวยๆแบบนี้เลย จัดเป็นจัดเต็มในแคมเปญนะคะ เป็นล้อแม็กลายเวลนะคะ ใส่น็อตสีให้ด้วยนะคะ ครอบดุมแล้วก็ครอบดิสเบรกให้ด้วย พร้อมหล่อพร้อมจัดเต็มพร้อมซิ่งเลยจ้ะ ฟิล์มและกันสาดด้านข้างนะคะ ใส่ให้เรียบร้อย ส่วนแคมเปญนี้ลูกค้าไม่ได้ขอกระบะ liner นะคะ เพราะไม่ได้ใช้งานเนาะ อยากเอาไปซิ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลัง ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ถามว่าเตี้ยมากไหม ไม่เตี้ยมากนะ กำลังซิ่งเลยแหละนะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนิดนึงค่ะ ปกติรัฐไม่ค่อยพาไปดูด้านในเลยลูกค้าบอก นะคะ ส่วนมากเราจะพาไปดูรอบคันเนาะ ส่วนด้านในนะคะ กระบะไททันแคปเตี้ยแต่งซิ่งตัวนี้นะคะ หรือกระบะแคปเตี้ยในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ นะ ตัวท็อปนะคะ เครื่อง อ่า เครื่องเสียงนะคะ จะมาเป็นเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ แอร์จะเป็นแอร์ดิจิ อ่า แอร์ manual นะคะ เกียร์จะมาเป็นเกียร์ ห้า speed นะคะ หก เกียร์ถอยเนาะ มีปุ่ม control เครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ กุญแจนะคะจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ประตูเป็น central lock นะ แล้วก็ระบบกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าค่ะ เบาะมาเป็นเบาะผ้าจ้า ประมาณนี้รายละเอียดรอบๆคันนะ ค่ะสำหรับตัวกระบะไททันแคปเตี้ยในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ นะคะ วันนี้รัฐก็ถ่ายให้ดูแล้วเนาะรถคันนี้รัฐจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ น้องจะมารับรถแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็จัดเต็มให้ประมาณนี้ให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่างเผื่อลูกค้าท่านใดอยากได้รถนะคะ อยากได้แบบนี้บอกรัฐเลยนะ เอาแบบนี้เอาอย่างนี้ไม่ต้องมีอะไรแตกต่างไปกว่านี้นะคะ มีมีลูกค้าแบบนี้เหมือนกันนะคะ ที่อยากได้ขอแบบนี้เลยนะคะ ส่วนนะคะทิ้งทวนของรัฐวันนี้ก็เช่นเคยนะคะสำหรับเรื่องโปรโมชั่นแล้วก็สำหรับเงื่อนไขการทำไฟแนนซ์นะคะสำหรับคันนี้นะคะโปรโมชั่นนะคะจัดเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ออกรถนะคะดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินศูนย์บาทเท่านั้นนะรัฐแต่งซิ่งแบบนี้ให้เลยนะคะ ค่างวดจะอยู่ประมาณ เก้าพันสามร้อย ต่องวดนะคะ ส่วนคันนี้นะคะน้องจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาตัวรถนะคะ ยอดดาวก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสน นะคะ ให้ลูกค้าใช้เงินออกรถพร้อมแต่งซิ่งแบบนี้นะคะ แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นไม่มีจ่ายเพิ่มนะ จบตามแคมเปญนี้เลยจ้ะนะคะ ค่างวดลูกค้าก็จะอยู่ประมาณ แปดพันแปดร้อย แปดพันเก้าร้อย ต่องวดนะคะ ในเคสนี้นะคะ น้องจัดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาตัวรถนะคะ น้องซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมทั้งนั้นนะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อายุงาน หนึ่ง ปีกว่าๆนะคะ รายได้ของน้องอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น ก็คือเอาง่ายๆว่าเกิน สอง เท่าของค่างวดแหละเนาะ น้องจบคนเดียวซื้อคนเดียวเลยนะคะ ส่วนลูกค้าท่านอื่นนะคะที่สนใจไม่ว่าจะทำงานประจำทำงานอาชีพอิสระค้าขายรับเหมาหรืออะไรก็ตามนะคะ รัฐอยากให้ปรึกษารัฐเข้ามานะ รัฐยินดีแนะนำแล้วก็ยินดีพามาจัดแบบเนี้ยให้ได้รถกันง่ายๆนะคะสำหรับเคสนี้วันเดียวจบนะคะสำหรับไฟแนนซ์นะคะทำแค่วันเดียวจบเท่านั้นเซ็นวันพุธนะคะ วันศุกร์อนุมัติเลยนะคะ รวดเร็วทันใจมากเนาะส่วนคลิปนี้นะคะ รัฐจะทิ้งไว้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรัฐพามาดูคลิปอื่นๆต่อไปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัฐด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ